สวัสดีครับวันนี้เจ๊จะมาทำห่อหมกปลาทับทิมผสมผักกาดดองเค็มทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยวิธีทำก็ง่ายไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมกระมังผสมมา แล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไป100 กรัม ตามด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลปี๊บ80 กรัม ไข่ไก่เบอร์2 1 ฟอง แล้วใช้ทัพพีบี้ส่วนผสมให้เข้ากัน บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายด้วยนะครับ พอบี้จนน้ำตาลปี๊บละลายได้แบบนี้แล้วก็พอได้แล้วครับ แล้วให้เราใส่ผักกาดดองตานกพิราบคู่ลงไป3กระป๋อง1กระป๋องน้ำหนักสุทธิอยู่ที่140 กรัมนะครับ เปิดฝาได้เลยครับ ส่วนผักกาดดองตานกพิราบคู่ก็เป็นเจ้าเดียวกับตานกพิราบนะครับอันนี้เป็นแบบหั่นชิ้นแล้วใช้สะดวกสบายและราคาก็คุ้มค่า ใส่ลงไปได้เลยครับอันนี้แจ็คลินน้ำออกหมดแล้วนะครับเนี่ย มีแต่เนื้อ ตามด้วยเนื้อปลาทับทิมปั่นละเอียด400 กรัม กะทิกล่อง400 มิลลิลิตร แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอคนเข้ากันดีแล้วนำไปหยอดใส่กระทงใบตองได้เลย ให้เราเตรียมกระทงใบตองและใบโหระพามานะครับ หยิบใบโหระพาใส่ลงไปก่อนเพิ่มความหอม แล้วก็ตักห่อหมกของเราใส่ลงไปได้เลยเวลาทานก็จะได้เคี้ยวผักกาดดองด้วยนะครับกรุบกรอบอร่อยเข้ากัน พอหยอดเสร็จแล้วนำไปนึ่งได้เลยครับ ให้เรานึ่งทิ้งไว้ในไฟกลางแบบนี้เป็นเวลา30 นาที ระหว่างที่รอให้ห่อหมกสุกเราก็มาทำกะทิราดหน้ากันครับให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่กะทิกล่องลงไป250 มิลลิลิตร ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า1ช้อนชา คนให้แป้งข้าวเจ้าละลายครับ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ พอแป้งข้าวเจ้าละลายดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน ทีนี้ก็คนต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่ากะทิจะมีความข้น พอกะทิของเราเดือดและข้นขึ้นมาแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย ผ่านไป30 นาทีห่อหมกของเราสุกแล้วปิดแก๊สได้เลย เปิดฝาครับ ว้าวหน้าตาน่าทานมากๆกลิ่นหอมครับ แล้วเราก็ราดกะทิที่เราทำไว้ลงไปได้เลย สวยงาม แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอยเพิ่มความหอมและสีสันครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงซอย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยกลงไปชิมครับ พอเริ่มอุ่นๆแล้วชิมได้เลยครับ นี่นะครับ เนื้อผักกาดดอง ไป อร่อย อร่อยเข้ากันมากๆเลยครับยิ่งเคี้ยวผักกาดดองเนี่ยกรอบๆกรุบๆ อีกคำครับ นี่นะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้อร่อยมากๆไม่ต้องปรุงเพิ่มวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ